การทำให้เขาไม่อยากมีอะไรกับคนอื่นครับ อยากรู้ไหมครับ จิตวิทยาข้อนี้มันตัด มือที่สามไปเยอะแล้วนะครับนะครับมันตัดคนเป็นกิ๊กเป็นน้อยอะไรต่างๆพวกนี้ไปเยอะมากนะครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ มันคือวิธีการในการผู้ก็พูดนะครับเรื่องนี้มันเป็นวิชามารหน่อยหนึ่งนะครับมันมันเป็นเทคนิคที่เราเรียกว่า gaslighting นะครับ gaslighting คือ การเขย่าความเชื่อของคนนะครับมันเหมือนกับ คนมันปีนต้นไม้นะครับแล้วว่าไปแต่ต้นไม้มันเป็นต้นเล็กๆนะครับแล้วคุณพยายามเขย่าให้มันตกลงมานะครับ มันเหมือนกับการเขย่าความเชื่อของคนที่จากที่ มันพยายามไต่ขึ้นไปเนี่ยเขย่าให้มันไม่แข็งแรงแล้วมันตกลงมาครับเพราะงั้นเนี่ย วิธีการนี้มันคือเราเรียกว่า gaslighting แต่ นะครับคือจริงๆแล้วจิตวิทยาเหล่านี้ ถ้าใช้ในทางที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีก็ มันไม่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ครูคมพยายาม adapt เทคนิคหรือจิตวิทยาเหล่านี้ให้มันอยู่ใน สิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่าโทษ นะครับ โอเคไหมครับ วิธีการคืออะไรครับคือมันคือการควบคุม อารมณ์นะครับ คุมอารมณ์ของแฟนครับ ไม่ให้อยากมีเซ็กนะครับกับมือที่สาม หรือ คนอื่น หรือ กิ๊กครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถ คุมอารมณ์ นะครับความอยาก ของแฟนคุณได้ครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของ gaslighting พวกนี้ครับแต่ว่าใช้ให้มันเป็นประโยชน์แค่นั้นเองนะครับอย่าอย่าใช้เพื่อให้เป็นโทษกับคนอื่นนะครับ ให้มันเป็นประโยชน์ต่อความรักความสัมพันธ์หรือว่า สถาบันครอบครัวครับนะครับ คนเราเนี่ยครับ จะหมดอารมณ์ การอยากมีเซ็ก กับมือที่สามหรือกับกิ๊กกับน้อยกับช่วยอะไรต่างๆพวกนี้ ถ้า คุณอธิบายว่า มือที่สามเนี่ย นะครับหรือว่าบุคคลที่สามเนี่ย เป็นภัยร้ายต้องอธิบายคือคุณต้องเอาบุคคลที่สามมาผูกไว้กับภัยร้าย ในห้าอย่างนี้ครับหนึ่งครับ เป็นภัยร้ายต่อ หน้าตา ทางสังคมครับ สองครับเป็นภัยร้ายต่อการงานครับ สามครับ เป็นภัยร้ายต่อ การเงินครับ สี่ครับเป็นภัยร้ายต่อเพื่อนๆครับ ห้าครับ เป็นภัยร้ายต่อพ่อแม่ครับ คุณต้องเอาบุคคลที่สามมาผูกไว้กับการเป็นภัยร้าย ห้าอย่างนี้ครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วสามารถเอาไปผูกไว้กับภัยร้ายอื่นๆอีกเยอะนะครับ นะครับจริงๆเรื่องนี้ แต่เบื้องต้นนะครับอันนี้ครูคมอยากให้คุณได้เทคนิคแบบคุ้มๆนะครับในการดูแลเนี้ย เอาไปผูกไว้กับห้าอย่างนี้ นะครับเช่น หน้าตาทางสังคมเนี่ยแฟนของคุณมันแคร์ ให้บอกว่าเฮ้ยระวังนะ นะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดคุณไม่ได้คุณไม่ให้เงินเขาไปเนี่ยเวลาเขาขอเงินเนี่ย แล้วมันเกิดถ่ายคลิปคุณขึ้นมา หรือเอาคุณไปโพสต์ประจาน ในกลุ่มของจังหวัด หรือเอาเรื่องของคุณไปพูด ในที่ทำงาน หรือ มันไปร้องเรียนมารยาท การทำงานของคุณ ถึงตอนนั้นนะ หน้าตาของคุณจะอยู่ยังไง อ่ะอันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายหรือว่าอย่างไรแต่ว่าพยายามชวนคุณคิดหน่อยหนึ่งว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นคุณจะอยู่อย่างไร เกิดอะไรขึ้นครับสมองถูกชี้นำครับให้จินตนาการครับ ถึง เหตุการณ์เลวร้ายครับ ถามไปครับ อ่ะ แล้วนะครับบุคคลที่สามเนี่ย อาจจะส่งผลเสียต่อหน้าที่การงานของคุณอย่างไร นะครับแต่สมมุติเป็นข้าราชการอ่ะสมมุตินะครับ เป็นข้าราชการ ต้องผัวเดียวเมียเดียวนะครับผิดมารยาทนะครับ คุณลองนึกดูถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะ เวลาที่ทะเลาะเวลาที่งอนสมมติสมมติคุณคบเด็กอ่ะสมมติแฟนของเราอาจจะคบเด็กคุณคบเด็กอ่ะแล้วถ้าเกิดวันไหนมันงอแงขึ้นมา อ่ะคุณจะทำยังไงนะครับถ้าหน้าที่การงานของคุณ ล่มสลาย นะครับคุณเรียนมากี่ปีคุณจบมาเท่าไหร่ มันคุ้มกันหรือไม่คุณลองจินตนาการถึงวันที่คุณไม่มีงานทำ จากการที่คุณตัดสินใจครั้งนี้ครับ และยังไม่รวมถึงเราไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาคบกับคุณคนเดียวหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาไปมันมีสามีอยู่แล้วต่างๆพวกนี้และถ้าเป็น โรคติดต่อ นะครับ คือมันคือการชี้นำสมองให้พยายามจินตนาการถึงเหตุการณ์อันเลวร้ายครับ นะครับ เดี๋ยวในคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยนะครับจะมีวิธีการพูดที่มันโคตรเลวร้ายกว่านี้ครับมันคือเทคนิคของ gaslighting ครับคือ เขย่านะครับขย่มความเชื่อของคนที่มันเชื่อว่าเฮ้ยมือที่สามดีขย่มความเชื่อว่าเอ้ยมันเชื่อว่าเด็กที่มันคบดีเนี่ยมันไม่เลือกเรามันไม่ชัดเจนกับเรามันเลือกไปคบกับคนนั้นเนี่ยมันเชื่อว่าดีใช่ไหมขย่มความเชื่อของคนครับ นะครับเขย่าให้มันตกจากต้นไม้ลงมาครับเขย่าให้เนียนครับนะครับ หรือกระทบต่อการเงินยังไง หรือกระทบต่อเพื่อนๆยังไงอะ หรือกระทบต่อพ่อแม่อย่างไร ฉันรู้ว่าคุณอาจจะพาเขาไปเจอพ่อแม่ของคุณแล้วฉันก็ไม่ว่า แต่คุณลองจินตนาการดูถ้าวันที่พ่อแม่ของคุณไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ เขาจะไปนอนเฝ้าพ่อแม่ของคุณไหม หรือจริงๆแล้วเป็นฉันที่ไปเฝ้า และถ้าเขาไม่เฝ้าแล้วใครจะเฝ้าคุณจะเฝ้าเหรอ อ่ะนะครับพี่น้องของคุณพึ่งได้สักคนหรือเปล่าไอ้ต่างๆคือคุณพยายามพูดให้เขาจินตนาการอันเลวร้ายว่าถ้าเขาเลือกอีกฝ่าย จะเกิดความสูญเสียอย่างไร เขาจะใส่ใจพ่อแม่ของคุณหรือเปล่า นะครับเวลาคุณไม่อยู่มันจะด่าพ่อแม่ของคุณหรือเปล่าคือ มันคือ gaslighting นะครับคือพยายามเนี่ยเขย่าความเชื่อของคนครับ จากที่เชื่ออยู่แล้วให้เกิดความรู้สึกคลางแคลงใจครับ และ จำได้ไหมครับ วิธีการคืออะไรครับ พูดซ้ำๆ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 ครับแต่ไม่ใช่ในแนวของการทะเลาะแต่เป็นการค่อยๆหยอดไอเดียลงไปครับค่อยๆหว่านเมล็ดพันธุ์ความคิดหย่อนลงไปครับทุกเมล็ดพันธุ์ความคิดที่คุณหย่อนลงไปมันจะเติบโตครับถ้าคุณหมั่นรดน้ำพรวนดินของมันโดยการซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆครับ อะไรครับยิ่งทำให้เขาเชื่อทำให้เกิดอารมณ์ร่วมครับนะครับยิ่งถ้าเขาจินตนาการถึง ภาพอันเลวร้ายมากเท่าไหร่ จะยิ่งหมดอารมณ์มากเท่านั้นครับ นะครับ ให้จินตนาการถึงภาพอันเลวร้ายมากเท่าไหร่หรือเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของเขามากเท่าไหร่อารมณ์ก็จะยิ่งหดลงมากเท่านั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าสมองมนุษย์จินตนาการถึงภาพอันเลวร้ายมากเท่าไหร่ จะหลั่งสารแห่งความเครียดออกมาครับ นะครับซึ่งสารแห่งความเครียดมันไประงับยับยั้ง ฮอร์โมนทางเพศครับนี่ ไม่มีใครเอาเอามานำเสนอนะครับครูคมเป็นคนแรกนะครับ <laughs> เรื่องนี้ เพราะงั้นเนี่ยสำคัญคือคุณเป็นคนพูดชี้นำสมองของคนเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำให้เขาไม่อยากไปมีอะไรกับคนอื่นคุณต้องเอาบุคคลที่สามมาผูกไว้กับห้าอย่างนี้ครับ โอเคไหมครับ ยิ่งถ้าคุณพูดให้เขาเห็นภาพอันเลวร้ายมากเท่าไหร่เนี่ย ความอยากจะค่อยๆลดลงครับแล้วเขาจะผูกใบหน้าของบุคคลที่สามไว้กับความรู้สึกแย่ๆครับ นะครับแต่มันอยู่ที่คุณพูดให้เขาเห็นภาพอันเลวร้ายได้มากแค่ไหนวิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ